ตามอำเภอจานวันนี้นะคะโนพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ เราพามาหาของอร่อยในฤดูฝนกันค่ะ แต่ต้องบอกว่าใครนะคะที่มีโอกาสมาเที่ยวภาคอีสานตอนนี้ สวยชุ่มฉ่ำมากๆ โดยเฉพาะอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนั่นก็คือทุ่งดอกกระเจียวหรือว่าดอกบัวสวรรค์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะคะ ซึ่งด้านหลังของโนนี่เป็นทุ่งดอกกระเจียวแล้วก็มีหมอกด้วยอากาศดีมากสวยมาก ซึ่งดอกกระเจียวที่นี่นะคะ เริ่มที่จะทยอยบานกันเต็มทุ่งแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนเรื่อยไปจนถึงเดือนสิงหาคมค่ะ สวยจริง หนาวด้วยนะเนี่ย ที่ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งนี้นะคะ นอกจากนักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปดอกกระเจียวสวยๆ มาเก็บบรรยากาศของหมอกยามเช้าแล้ว ใครที่เป็นสาย adventure นะคะ เขามีเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ เพื่อมาอย่างสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงค่ะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลกันนะคะ จากทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งก็คือเป็นจุดชมวิวที่มีชื่อเสียงมากๆ เป็นจุดชมวิวที่เราสามารถเห็นวิว หรือว่าสามารถเห็นทะเลหมอกได้แบบ 180 องศา ที่นี่ก็คือผาหำหดค่ะ นี่ตรงนี้เลย บริเวณผาหำหดนี้นะคะ เขาจะเป็นหน้าผายาวๆแบบนี้หน้าผาตัดๆเลยนะคะ แล้วก็เราจะมองเห็นวิวข้างล่างแบบกว้างๆเลย ซึ่งชื่อผานี่ก็น่าจะมาจากความเสียวนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครกลัวความสูงนี่ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง แต่นะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากของจังหวัดชัยภูมิเนาะ ซึ่งใครถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาเที่ยวนะคะ ตอนนี้ทุ่งบัวสวรรค์หรือว่าดอกกระเจียวก็กำลังสวยเลย อากาศดีตอนเช้า หรือใครอยากมากางเต็นท์นะคะ ทางอุทยานแห่งชาติไทรทองเนี่ยเขาก็มีพื้นที่ในการกางเต็นท์ให้ด้วยค่ะ